สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ pickacard วันนี้นะเปิ้ลเชื่อเลยว่าเป็นหัวข้อที่หลายๆคนแบบอยากรู้มาก โดยเฉพาะใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะแบบอาจจะเพิ่งคุยกัน เขาเพิ่งมาจีบหรือเราแอบชอบเขาหรือว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน หรือว่าตอนนี้คุณตังหงิดตังหงิดว่าทำไมเขาไม่ค่อยสนใจคุณอะไรแบบนี้เนาะทำให้เราหลายๆคนมักจะมีความกังวลใจค่ะว่าคนคนนั้นที่คุณถามถึงเนี่ยเขามีคุณคนเดียวหรือเปล่า หรือว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนอะเพราะฉะนั้นเรามาเล่น topic นี้ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นการเล่นสนุกๆนะคะ เนื่องจากว่าเป็น pick a card แบบ general reading เนอะคนหมู่มาก มันเป็น energy ที่อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่า take serious ในการเล่นอะไรแบบนี้นะ ดูเป็น entertainment ก็แล้วกันนะคะ ข้างหน้ามีให้เลือกสีกองเหมือนเดิม 1 2 3 4 ให้นึกถึงหน้าคนคนนั้นที่คุณจะถามถึงนะว่า เฮ้ยเขามีใครนอกเหนือจากเราหรือเปล่าในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เนาะ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร 1 2 3 4 เลือกได้แล้วไปเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอเก็บชุดอื่นก่อน มาเริ่มกันที่กองที่1นะ เปิ้ลใช้ไพ่ทาโร่นะ แล้วก็ใช้ Love Story Oracle นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า โอเค ตอบคำถามเลยเนอะว่าคนคนนี้เขามีคนอื่นนอกเหนือจากคุณหรือเปล่า ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ You are not alone อ้าว ไม่ได้อยู่คนเดียวอะ แล้วก็เพชรจับวานนะคะ แล้วก็ King ถือดาบ ความสัมพันธ์นี้เปิ้ลคิดว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขา มันเป็นไพ่ที่ยังมี passion อยู่เนอะ แต่ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่นิ่งๆ เพราะมันเป็น King ถือดาบ คือคุณอาจจะแบบติดต่อธุระปะปังกัน หรือว่าการสานสัมพันธ์ของคุณอะเขาเป็นคนที่นิ่งๆ มันเหมือนคุณดิวกับคนที่แบบดิวกับกำแพง ดิวกับว่ามนุษย์ที่แบบว่าไม่มีอารมณ์ จนคุณไม่รู้ว่าเขาแบบมีความรู้สึกยังไงกับคุณหรือเปล่าแบบเนี้ยได้นะ ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้นะ กองนี้น่าจะเป็นของคุณเนอะ แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่โตกว่าคุณมากๆ มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นข้าราชการ เป็นทหารตำรวจอะไรแบบเนี้ย ก็ได้เหมือนกันนะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่ม คนนึงอะเป็นผู้ใหญ่มากๆ คนนึงเป็นเด็กมากๆ ซึ่งอาจจะเป็นอายุจริงๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นนิสัยก็ได้ คนนึงแบบสดใสร่าเริง อีกคนนึงแบบว่าขรึมๆ แบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ไพ่ you are not alone ออกมาเนี้ยมันเป็นไพ่ family เห็นปะ มีแบบพ่อแม่แล้วก็ลูกอะไรเงี้ย เปิ้ลไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณไปดีลกับคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า นะ อันที่หนึ่งนะที่มันมีความเป็นไปได้ คือถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีครอบครัว ก็จะบอกว่าเขาก็มีคนในครอบครัวของเขานั่นแหละ คือเหมือนกับว่าเป็นภรรยาเป็นแฟนเป็นสามีเป็นอะไรของเขาเนี่ยที่อยู่ในความสัมพันธ์ และถามว่ามีคนอื่นอีกไหมเปิ้ลคิดว่าไม่มีจากไพ่ที่เปิ้ลเห็นนะ เพราะว่าเด็กถือไม้มันคือความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น แล้วก็ถ้าเกิดเขาคุยกับคนอื่นนะแปลว่ามันเป็นการพูดคุยในเรื่องหน้าที่การงาน เพราะไพ่ไม้คือไพ่การงาน เป็นไพ่เหมือนคุยเล่นๆน่ะ ถามว่าจริงจังไหมคือไม่ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีการดีลกับคนอื่นไหมนอกเหนือจากคุณ เปิ้ลคิดว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ได้รู้ แปลว่าเขาไม่มีคนอื่น โอเคป่ะ แปลว่ามันมีแค่ไม่คนที่เป็นตัวจริงที่แบบว่าเป็นแฟนเป็นครอบครัวของเขา ก็มีกับคุณแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลเปิดขอเปิด you are not alone อีกทีนึงว่าแปลว่าอะไร แปลว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า สองไม้ เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบมีสองคนอะเห็นปะไพ่สองไม้คือเหมือนแบบจับปลาสองมือจับแบบเนี่ยจับหางสองหางเนี่ย แปลว่าถ้าคนคนนี้มีนะ มีแค่สองคนคือมีแค่คุณกับมีอีกคนนึงที่เป็นตัวจริงของเขา เพราะว่าเขาบอกว่า you are not alone นะเหมือนแบบไม่เหงาอะไรเงี้ยมีมากกว่าหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าไม่ได้มีคนอื่น คือไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าสานสัมพันธ์ไปทั่วไปเรื่อยอะไรแบบเนี้ยเปิ้ลไม่ได้คิดว่าเป็นแบบนั้น แต่เหมือนกับว่าคุณอาจจะเข้าไปในความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่แล้ว เขามีแฟนมีครอบครัวมีอะไรของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาไม่ได้เลิกลา และเขาก็มาดีลกับคุณอีกคนนึงนะกองเนี้ยจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าโอเค คนนั้นคุณรู้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันมีคนอื่นอีกไหม ไม่มีนะคะอ่ะเปิดไพ่ Love Story Oracle ให้อีกหนึ่งใบว่าความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์นี้เนาะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ มาดู energy นะ Daydream มันเป็นความฝันกลางวันเนอะ Daydream มันแปลว่าฝันกลางวัน แปลว่าเขาก็คิดถึงคุณนะ ถ้าเกิดตอนนี้คุณกับเขาไม่ได้คุยกันไม่คิดว่าเขาก็มีการฝันถึงคุณคิดถึงคุณ หรือว่าเขาอาจจะเคยวาดภาพฝันเหมือนกันนะว่าเขาแบบจะแบบถ้าเกิดเขาเป็นแฟนกับคุณมันจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย คือเปิ้ลไม่รู้ว่ากล่องเนี้ยมันเหมือนแบบว่าคุณเจอเขาช้าไปหรือเปล่า หรือว่า มันจะยังไงอะไรแบบนี้เนาะแต่เหมือนเขามีภาพฝันค่ะที่มีถึงคุณ คือถ้าไม่ได้คุยกันแปลว่าเขามีความคิดถึงคุณ หรือว่าอยู่ไกลกันก็ได้นะ เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกให้คุณรู้ว่าแบบเขารู้สึกยังไง แต่เปิ้ลเชื่อว่าเขาเอาคุณไปคิดทบทวนอยู่ในหัวของเขาแน่นอนนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้อ่ะจบแล้วค่ะกองที่1ตอบคำถามแล้วเนอะก็คือมีแค่คุณกับแฟนของเขาถ้าเขามีแฟน แต่ถ้าเขาไม่มีแฟนก็คือไม่มีใครโอเคไหม ต่อมากองที่2ค่ะ มากองที่2ขึ้นมาคิงถือไม้ แล้วก็6ไม้แล้วก็9ถ้วย คือถ้ามันมีแค่6ไม้ขึ้นมากับคิงถือไม้นะเปิ้ลจะมองว่าเขาคงบ้างานเขาเป็นพวกแบบทำงานบ้างาน workaholic อะไรเงี้ยนะแบบว่าสนใจในเรื่องการงาน แต่พอมันมี9ถ้วยออกมาด้วย พอมันผสมรวมกันแล้วเนี่ยเปิ้ลรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์มากใช้คำนี้เลยเขามีเสน่ห์มากมันเลยทำให้คุณอ่ะนอยแหละว่าเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่า เพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนมีเสน่ห์และถ้ามันมีคนเข้าหาเนี่ย ก็จะบอกว่าเขาก็ไม่ปฏิเสธด้วยนะ มันเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ดูดีในที่ทำงานเปิ้ลคิดว่าน่าจะมีคนในที่ทำงานชอบเขา แล้วก็เขาเป็นคนที่น่าจะเป็นคนชอบปาร์ตี้เข้าสังคมรักเพื่อนอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะถ้ามันเป็นแบบนี้เปิ้ลคิดว่าเป็นคนคนนี้เป็นไปได้เขาก็จะเป็นคนที่แบบชอบออกไปข้างนอกชอบสังสรรค์ชอบเฮฮาทำกิจกรรมกับเพื่อนฝูงแล้วก็เป็นคนบ้างานด้วยเพราะฉะนั้นมันเหมือนเขาดูเป็นคนมีเสน่ห์มากๆทำงานก็เก่ง แบบหน้าตาก็ดีมีรสนิยมอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยทำให้เขามีโอกาสที่จะมีคนเข้าหาง่ายอันนี้ด้วย character เขาอยู่แล้วนะบวกกับว่าเขาเป็นคนที่เปิ้ลรู้สึกว่าคนคนนี้ character เขาคือคนที่แบบชอบเช็คเรตติ้ง เขาอาจจะมีคนในใจหรือว่าคนที่เป็นคนที่มั่นคงนะหกไม้มันแปลว่าเป็นไพ่ของคนที่มั่นคงใช่ไหมแต่เนี่ยเขาอยากเป็นที่หนึ่งเห็นปะไพ่ใบนี้คืออยากเป็นที่หนึ่งคืออยากจะให้มีคนห้อมล้อมอยากชอบให้มันมีคนแบบมาสนใจเยอะๆเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นพวกแบบชอบเช็คเรตติ้งเขาอาจจะมีที่หนึ่งอยู่แล้วนะมีที่หนึ่งอยู่แล้วซึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้ถ้าคุณเป็นแฟนเขาแปลว่าคือคุณนะแล้วก็จะมีคนอื่นๆที่แบบเหมือนเป็นแบบคุยเล่นๆขำๆสนุกๆรอบล้อมตัวเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ห้อมล้อมเขาแปลว่าเขาก็มีคนที่คือถ้าเขาไม่ได้มีแฟนนะแปลว่าเขามีคนในใจที่เป็นคนที่เป็นเบอร์หนึ่ง อยู่ในใจนะที่เปิ้ลเห็นแปลว่าเขาอะจะต้อง มีคนในใจละแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีคนในใจเลยเนี่ย หมายถึงว่าถ้าเขายังไม่มีแฟนเลยเปิ้ลคิดว่าในใจเขาอะในระหว่าง choice ทั้งหมดที่เป็น9ถ้วยที่เขาเลือกอยู่อะเปิ้ลเชื่อว่าเขาจะมีเหมือนแบบเบอร์1เบอร์2เบอร์3ในใจเขาเพราะฉะนั้นกองเนี้ยถ้าให้เปิ้ลดูนะเปิ้ลคิดว่าเขาน่าจะมีเยอะแล้วเขาอาจจะยังไม่ได้เลือกถ้าเขายังไม่ได้มีแฟนนะถ้ามีแฟนโอเคเขาก็จะมีแฟนนั่นแหละเป็นที่1และคนอื่นๆเนี่ยก็คือเหมือนแบบเช็คเรตติ้งไปเฉยๆซึ่งอยู่ที่ว่าคุณอะคือคนไหนนะแต่ถ้าเกิดว่าโอเคเขายังไม่มีแฟนและเขาก็ยังดูเลือกอยู่มันก็เหมือนกับว่าเขาเลือกได้อะใช้คำนี้แล้วกันเขาก็ยังรู้สึกว่าเขามั่นใจภูมิใจในตัวเองเป็นคนที่แบบมั่นหน้ามั่นโหนกอะว่าแบบตัวเองมีดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะมีคนเข้าหาเขาเยอะคนแวดล้อมเขาที่เขาคุยหรือเขาดีลด้วยที่มันเหมือนกันอะเยอะนะเพราะฉะนั้นกองนี้เปิ้ลคิดว่ามีเยอะด้วย นะต่อมาเปิดไพ่ Love Story Oracle ให้ค่ะว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะมันเป็นยังไง Caution ค่อนข้างชัดเลยนะว่าให้ระมัดระวังแปลว่าคุณอาจจะมีสัญญาณเตือนตัวเองนั่นแหละว่าเฮ้ยเขาดูเป็นคนมีเสน่ห์นะเขาเป็นคนรักเพื่อนเขาเป็นคนลั้นลานะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรจะไปยุ่งกับเขาหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะมีคนมากระซิบบอกหรือคุณอาจจะแบบไปส่องนู่นนี่นั่นเขาแล้วพอจะแบบระแคะระคายมาบ้างว่าเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่ก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นกองเนี้ยถ้าให้เปิ้ลดูเปิ้ลคิดว่าน่าจะมีคนอื่นด้วย นะ แต่ว่าไม่ต้อง take serious นะบอกแล้วว่าอันนี้มันเป็นการดูสนุกสนุกเฉยๆเนาะมาดูว่าตรงกันหรือเปล่าต่อมากองที่3ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ8ถ้วย3เหรียญ <laughs> แล้วก็เด็กถือดาบโอ้กองนี้ชัดมากเลยอะว่าไม่มี นะ คือวันๆนี่คือแบบหันหลังให้กับความรักเห็นไหม8ถ้วยในที่เนี้ยคือเขาแบบไม่ได้สนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์เลยหันหลังไปทำงานเห็นไหมเนี่ยหันไม่สนใจถ้วยเลยนะไปทำงานนู่นนี่นั่นแล้วก็คนรอบตัวที่เขาคุยทั้งหมดมันคือเพื่อนค่ะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ต้องดิวเพื่อผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างนะแล้วเขาเป็นคนระมัดระวังตัวสูงใช้คำนี้เลยเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่สานสัมพันธ์กับใครง่ายๆคนสำหรับคนที่เลือกกองนี้คนที่คุณถามถึงนะเขาอาจจะเคยผ่านความผิดหวังในเรื่องความรักมาค่ะแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบกลัวพอเขากลัวเพราะฉะนั้นเขาก็จะเหมือนแบบโอเคไม่เอาละความรักเขาไปโฟกัสเรื่องการงานดีกว่าซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแปลว่าถ้าคนคนนี้เป็นคนที่คุณแอบชอบหรือกำลังคุยอยู่อะไรแบบเนี้ยมันก็ยากเหมือนกันในการที่เขาจะเปิดใจสานสัมพันธ์กับใครแต่ว่าโอเคเวลามันก็จะทำให้มันค่อยๆดีขึ้นได้เนอะต้องเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนนะแต่ถ้าคุณบอกโอเคคุณเป็นแฟนกับเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเปิ้ลก็คิดว่าเขาไม่ได้สนใจใครเลยนะเพราะว่าเขาหันหลังให้ถ้วยเห็นปะขนาดคุณเองอ่ะเปิ้ลก็ยังคิดเลยว่าเขาไม่ค่อยสนใจด้วยซ้ำแล้วจนคุณอ่ะคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเขาไปมีคนอื่นวะแต่จริงๆคือไม่ใช่คือเขาอ่ะทำงานหาเงินนู่นนี่นั่นแล้วก็สนใจในเรื่องการทำงานแบบหาเงินหาทองอะไรเงี้ยแล้วก็มีความระมัดระวังตัวสูงอย่างมากเวลาเครียดนะเขาก็ไปส่องแบบพวก IG Facebook คนนู้นคนนี้แล้วกดไลค์อะไรบ้างแค่นั้นเองนะซึ่งเปิ้ลก็คิดว่าไม่ได้ถือเป็นสาระนะเด็กถือดาบอะคือมันเป็นความระมัดระวังเปิ้ลไม่ได้คิดว่าเขาจะแบบตกหลุมพรางหรือชอบใครง่ายๆถ้าคุณเป็นแฟนเขาแล้วให้มั่นใจได้เลยว่าเขาไม่มีใครรวมถึงเขาอาจจะไม่ค่อยสนใจคุณด้วยนะอันนี้มันเลยทำให้คุณน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเขากับคุณยังไม่ได้เป็นอะไรกันคนคนนี้ก็จะสานสัมพันธ์ช้านิดหนึ่งนะจ๊ะไม่มีหรอกคนเนี้ย ต่อมา Love Story Oracle ค่ะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ฟันอ่ะเปิ้ลคิดว่าเนี่ยพอมันเป็นฟันนะแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันเจอกันในออฟฟิศหรือว่าดีลงานกันอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ยังอยู่ใน status ความเป็นเพื่อนๆกันอยู่ก็ได้นะมันเหมือนกับเป็นบรรยากาศดีๆเนาะคุยกันแบบสนุกเฮฮานู่นนี่นั่นแต่ก็ต้องบอกเลยด้วย character เขาเนี่ยเขาน่าจะผ่านความผิดหวังมาหรือว่าเขาต้องเดินทางบ่อยแล้วเขาก็เหมือนแบบไม่รู้สึกว่าเขาจะอยู่กับที่เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ลงหลักปักฐานกับใครอะในกรณีที่เขาไม่ได้มีแผลนะเขาอาจจะเป็นคนเดินทางไปนู่นมานี่เวลาทำงานต้องเดินทางไปเรื่อยๆก็เลยไม่ได้หยุดที่ไหนเลยก็เลยอาจจะไม่ได้คิดว่าจะลงหลักปักฐานกับใครหรือเขาอาจจะมีแผลมาเขาก็เลยเหมือนแบบโอเคเขาไม่สนใจความรักแล้วตอนนี้เป็นช่วงในการทำมาหากินหาเงินสร้างความมั่นคงก่อนแล้วก็ระมัดระวังตัวสูงแบบนี้ก็เป็นไปได้อ่ะอันนี้กองที่3นะจ๊ะต่อมากองสุดท้ายกองที่4มาเลยไพ่ที่ขึ้นมา Emperor 4ดาบ4ถ้วย ถามว่ามีคนคุยไหมเปิ้ลคิดว่ามันจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานซะส่วนใหญ่ใช้คำนี้เนาะคนที่เลือกกองนี้นะแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นๆเนี่ยเปิ้ลคิดว่าไม่มีเขาน่าจะเหนื่อยไพ่สี่ไม้ไพ่สี่ดาบแบบเป็นแบบนั่งพักเครื่องคือแบบไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วก็เอาเวลาไปทำงานหาเงิน แล้วก็คนที่เข้ามาคุยนะ มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้ามาสนใจเขานะ อาจจะมีค่ะ แต่เข้ามาแล้วมันไม่ถูกสเปคเขาเปิ้ลคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่เลือกเยอะเลือกมาก เพราะเขามีดีที่เขาจะเลือกได้ เพราะเขาเป็น Emperor ไง อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนมีฐานะการเงินดี สถานภาพดี เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ดูภูมิฐานใช่อย่างนี้เลย และเขาเลือกได้ เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์เลือก เขาก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด แต่ว่า choice หรือ option ที่มีเข้ามาในตอนเนี้ย อาจจะไม่ได้ตรงสเปคเขาขนาดนั้น หรือว่าเขาเลือกอยู่ว่า เออ ก็เหมือนจะดีนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ perfect พอ เขาก็อาจจะยังเปิดตัวเปิดใจในการที่รอให้มันมีคนเข้ามาเรื่อยๆ ถ้าคุณเป็นแค่คนคุย เปิ้ลจะบอกว่า คนเนี้ย คือมันมีคนเข้ามานะ แต่เขายังไม่ลงหลักปักฐานกับใครใช้คำนี้ เขายังไม่ได้ปิ๊งใคร เขายังไม่ได้รู้สึกว่าใครชอบมากเป็นพิเศษ ยัง open ให้มันมีคนเข้ามาอีก นะ แต่ถ้าเกิดคุณกับเขาเป็นแฟนกันเปิ้ลจะบอกว่าเขาไม่ได้สนใจใครเลยนะ มันคนละอันกันนะ คือเขาก็จะแบบสนใจในเรื่องหน้าที่การงาน แล้วว่าแค่ทำงานแล้วมีคุณนะก็คือเหนื่อยแล้วนะ แค่ทะเลาะกับคุณก็คือเหนื่อยแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่มีคนอื่นนะคะ อันนี้กล่องนี้จะเป็นแบบนี้นะ ต่อมา Love Story Oracle ค่ะ 1ใบในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ Self worth เขาอยากให้คุณรักตัวเองมากๆ บางทีคุณอาจจะ codependency เขาก็ได้นะ เหมือนไปเกาะติดเขามากเกินไปแล้วชวนทะเลาะจนเขาเซ็งอ่ะ แบบนี้ก็ได้ เขาก็รู้สึกว่าอยากให้คุณเหมือนมั่นใจในตัวเอง รักตัวเอง ให้รู้ว่าเขาก็รักคุณคนเดียวนั่นแหละ มันไม่มีใครมาแทนคุณได้หรอก ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนกับเขานะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกับเขายังไม่ได้เป็นแฟนกัน คุณอาจจะยังไม่ได้เขาเลยนะ อาจจะยังไม่ได้ตรงสเปคเขา 100% อ่ะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลรู้สึกว่าคำแนะนำนะ คือให้คุณกลับมารักตัวเองค่ะ กลับมาพัฒนาตัวเองให้คุณเป็น best version ก่อน แล้วคุณค่อยคิดว่าจะพัฒนากับเขาเนอะคุณอาจจะต้องทำตัวให้เป็น empress เนอะเพื่อให้ควรคู่กับคนที่เป็น emperor นึกออกปะคือเขาอะ เปิ้ลรู้สึกว่าเขามีทุกอย่างพร้อมเหลือแค่คู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นแล้วอะมันเหมือนกับว่าคุณก็ต้องดีพร้อมและดีพอที่จะไปยืนเคียงข้างเขาด้วย เช่นกันนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกล่องที่ 4 หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย